โอไฮโอทุกคนก็กลับมาอยู่ในซีรีส์ 100 วัน Minecraft อีกรอบหนึ่งนะ อันนี้ผมแตกไปจากซีรีส์ก่อนๆเลย เพราะว่าอันนี้ผมไม่ได้ลง mod อะไรเลย นอกจาก mod ดูเวลาแค่นั้นแหละ คือซีรีส์นี้เนี่ยเราจะทำเป็นเซิร์ฟเวอร์ธรรมดาเลย คือเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆ คือจะไม่มีปัญหาเกม crash อย่างแน่นอน ไม่เหมือนกับไอ้
Okay.
mod ไอ้ซีรีส์ก่อนๆที่แบบผมอัด mod ไปเยอะๆแล้วเกมมัน crash แล้วก็ทำให้แบบผมเล่นต่อไม่ได้อะจะไม่มีปัญหาแบบนั้นอีกต่อไปแล้ว ถ้าพร้อมกันแล้วก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เอาชีวิตรอด 100 วันใน Minecraft ของช่อง Lemonamesh กันเลย ในวันแรกก็ตามภาษาของคนที่ไม่ได้กลับมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดแบบธรรมดานานมาก ก็เราก็ต้องเริ่มจากอะไรที่แบบ basic basic กันก่อนนะ อย่างเช่นตัดไม้แล้วก็ทำอุปกรณ์หินอะไรเงี้ย แต่หลังจากที่ผมกลับไปเล่น Minecraft 1.12 อยู่นานนั้น ผมก็เพิ่งรู้ว่าเจ้า 1.16 เนี่ย มันได้อัปเดตหมู่บ้านใหม่ นั่นก็คือเราสามารถอยู่ร่วมกับพวกวิลเลเจอร์แบบเราได้ประโยชน์ร่วมกันทั้งคู่ได้ แต่ในหัวของผมคิดว่าไม่นะ ผมจะทำโรงงานนรกทรมานพวกวิลเลเจอร์ <laughs> แล้วก็ตามสามัญสำนึกของผู้เล่นที่เวลาเจอกล่องแล้วเราก็ต้องเปิดแล้วก็โดของมานะ โอ้ basic มากๆ และเมื่อตกค่ำผมก็ไปปล้นบ้านคนอื่นนอน วันที่2ถึง5ผมเริ่มกระตือรือร้นในการสร้างบ้านของผมมากขึ้น วางโครงบ้านเล็กน้อย แล้วก็หนีงานไปลงถ้ำมาครับ แล้วก็เจอทางตันนะครับ แล้วก็กลับไปทำงานใหม่ ทุกคนคิดว่าไงครับว่าผมใช้เวลาไป 4 วันในการสร้างบ้านเนี่ย บ้านมันต้องออกมาดูดีแน่ๆใช่ไหม และนี่ก็คือบ้านของผม ใช่ครับ ตอนผมสร้างเสร็จผมก็รู้สึกแบบเดียวทุกคนเลยแหละ ผมกูสร้างเหี้ยอะไรของกูเนี่ย <laughs> คือซีรีส์เก่าๆกูยังสร้างได้สวยกว่านี้เลยนะจริงๆ อย่าลืมแท็กบ้านโง่ๆไว้ด้วยล่ะ ผมอ่านคอมเมนต์ทุกคลิปนะ ในวันที่ 6 ถึงวันที่ 12 ผมได้ลงถ้ำแบบ non stop ก็การลงถ้ำก็จะเป็นการผ่อนคลายเล็กๆน้อยๆสำหรับชาว Minecraft อะนะ แล้วผมก็ได้เจอกับเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ที่ไม่ได้เจอนาน น้องเขียวไง หรือจะให้ทำเสียงน่ารักน่ารักก็น้องเขียว เมื่อกี้เสียงน่ารักหรือเปล่าไม่รู้เอาไปพิจารณากันเอานะ แต่ด้วยความที่น้องเขียวกับผมนั้นไม่ค่อยได้เจอกัน และดูเหมือนว่าน้องเขียวนั้นจะคิดถึงผมมากๆ ผมเลยเจอเต็มตามทางเลย น้องเขียวอีกแล้ว และแล้วน้องเขียวก็พาผมมาถึงไมชาร์ปจนได้ และดูเหมือนน้องเขียวจะเป็นผู้นำโชคให้เรานั้นเจอ diamond อันนี้จะเป็นข้อสรุปการลงถ้ำในครั้งนี้นะครับ ผมรวยเหล็กมากๆเลยอะรวยแบบแทบไม่ต้องทำฟาร์มเหล็กกันเลยทีเดียว วันที่ 13 ดูเหมือนจะมีเด็กเวรบางกลุ่มนั้นมาดีดาในบ้านของผม แต่ด้วยความที่ว่าพื้นบ้านมันลื่นพวกเขาก็เลยล้มหายตายจากแบบไม่มีสาเหตุ ผมที่ทนดูบ้านโง่ของผมไม่ได้จึงคิดจะต่อเติมบ้าน หลังจากที่ต่อเติมบ้านเสร็จผมก็ยังคิดว่ามันยังโง่อยู่ดี วันที่ 14 ผมมีความคิดที่ว่าผมจะสร้างสวนขนาดย่อมไว้หน้าบ้านของผม ไม่หน้าบ้านอะข้างบ้านพูดผิด ทำไมผมต้องสร้างสวนน่ะเหรอ เพราะผมขี้เกียจไปฆ่าสัตว์ยังไงล่ะมันไกล จอนชาวไร่เลยให้ผมมาทำสวนดีกว่า วันที่ 15 ด้วยความว่างผมก็เลยไปเคลียร์สวนหลังบ้านนิดนึง ลงเหมืองอีกนิดหน่อยก็หมดวันซะละ วันที่ 16 ก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมล่อลวงเหล่าน้องวัวนั้นมาทำฟาร์มนรกของผม เอาไว้ภายภาคหน้านะถึงจะได้ทำคราวนี้เอาแบบเอาโกงไปก่อน ในวันที่ 17 ผมได้มายืนมองบ้านโง่ของผมอยู่สักแป๊บหนึ่งก่อนที่ผมนั้นจะได้ไปตัดไม้ทำลายป่าเพื่อจะไปทำฟาร์มต้นไม้ของเรา เคลียร์พื้นที่แล้วก็หมดวัน วันที่ 18ถึง19 ผมเริ่มต้นที่จะทำฟาร์มต้นไม้ของผม หลังจากที่ผมทำฟาร์มต้นไม้ของผมเสร็จผมก็มาทำฟาร์มข้าวของผมต่อ ก็นะมันก็ขาดไม่ได้อะ วันที่ 20ถึง21 ผมได้ท้อกับการบ้านที่อาจารย์สั่งมาให้ผมอย่างโคตรเยอะ ผมเลยหนีไปลงถ้ำแล้วผมก็ขุดแร่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าของผม ก็แบบว่าการบ้านมันเยอะจริงอะแม่งเครียดชิบหายเลยเนี่ยเรียนไปแล้วก็ทำคลิปไปด้วยเนี่ยไอ้ทำคลิปอะไม่ค่อยเครียดหรอกแม่งเครียดเรื่องการบ้านเนี่ยแหละทำไม่เป็นแถมยากด้วย และนี่ก็คือผลสรุปของการลงถ้ำในรอบนี้นะครับโอ้โหใครเครียดเป็นอย่างดีแถมได้เพชรเยอะด้วยเยี่ยมจริงๆแต่เหล็กเยอะกว่าเพชรอีกนะ วันที่ 22 ก็ไม่มีอะไรมากครับผมนั่งทำฟาร์มชิวๆของผมไปเรื่อยๆ แล้วในวันที่ 23ถึง24 ด้วยความที่อยากรวยผมจึงไปลงถ้ำอีกครั้ง แต่รอบนี้ผมตายเป็นครั้งแรก ก็ดีแล้วที่ผมไม่ได้กดโหมด hardcore มานะ วันที่ 25 ก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมอยู่บ้านทำฟาร์มของผมไปแบบชิวๆ วันที่ 26ถึง30 ผมได้ทำการอัปเกรดอุปกรณ์เพชรและลงเหมืองต่อ แต่ด้วยความที่ว่าวันหลังจากนี้มันยากหรือไงผมก็ไม่รู้ ผมนั้นเจอ monster เยอะมาก โดยเฉพาะเจ้าพวกบ๊อบบี้ที่รุมสกรัมผมจนตาย แล้วเมื่อตายรอบแรกก็ต้องมีรอบ2ตามมาใช่ไหมฮะ ใช่แล้วครับด้วยความที่รถมันแรงผมก็เลยพลาดตกลาวาไป ก็ไม่ได้เสียดายอะไรมากอะนอกจากดาบเพชรที่ตีได้5ครั้งแล้วก็เอามาถวายลาวาเล่นเนี่ยจริงๆผมก็ไม่ได้คิดว่าจะมีโบเมนโง่ๆแบบนี้บ้างกับเขาอะนะ แต่ว่ารอบนี้นะผมตายได้โง่สุดๆไปเลย และแน่นอนครับผิดพลาดยังไงเราก็ต้องไปต่อนะครับ เพราะมันยังไม่ครบ100 วัน ในวันที่ 31 ผมก็เดินมาสำรวจประชากรในหมู่บ้านสักหน่อย แต่ก็ปรากฏว่าพวกเขานั้นก็ยังอยู่กันดีเหมือนเดิม จากนั้นก็กลับบ้านมาทำฟาร์ม แล้วก็craft โต๊ะ enchant อีกนิดหน่อย แล้วก็หมดวันได้เวลานอน ในวันที่ 32 ก็ถึงวาระที่เรานั้นจะได้ไปนรกกันแล้ว ผมได้สร้างประตูนรกตั้งแต่ตอนไปลงถ้ำช่วงแรกๆแหละ แต่ผมไม่ได้ อธิบายว่าผมสร้างตอนนั้นหรือเปล่า ในการมานรกครั้งแรกของเรานะครับ ก็มีคนมาต้อนรับกันอย่างคับคั่งกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นไอ้ขี้ก้างแล้วก็ น้องหมู ไม่รู้เรียกตัวอะไรเรียกน้องหมูแหละ คือทุกคนครับไอ้ปราสาทดำๆนั่นมันเรียกว่าอะไรอะครับผมไม่รู้อะผมไม่ได้เล่นนานอะ ใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะ ผมไม่รู้จริงๆ แต่ในขณะที่ผมกำลังชมวิวเท่ๆนั้นก็มีน้องหมูตัวนึงมาโจมตีผม แต่ดูมันตีผมทีละครั้งดิแม่งตีโคตรแรงเลยทุกคน แล้วดูสิ่งที่มันทำกับผมหลังจากฆ่าผมสิมันขโมยชุดเกราะผมไปใส่อะผมรับไม่ได้จริงๆอะการกระทำของมันอะผมเลยฆ่ามันไปซะ และด้วยความที่ผมนั้นอยากรู้อยากเห็นมากๆผมจึงขุดเข้าไปดูว่าในปราสาทนั้นมันมีอะไร แต่ก็สิ่งที่เจอก็คือน้องหมูใส่ชุดทอง แล้วก็เตรียมที่จะไล่ตีผมอย่างเต็มที่เลย และเมื่อน้องหมูไม่ได้มาเป็นมิตร แล้วผมจำเป็นต้องเป็นมิตรกับเขาเหรอ ผมก็ตีหน้าเขาไปสิ นี่ทุกคนและนี่คือคลังสมบัติที่ผมนั้นขุดมาจากถ้ำเป็นไง เยอะไหม โอ้แค่ดูจากเหล็กก็เยอะแล้วใช่ไหมล่ะ แต่เมื่อผมเดินดูรอบบ้านดูก็พบว่ามีเด็กไม่พึงประสงค์นั้นแอบเข้าบ้านของผม นั่นคือบ๊อบบี้ไงล่ะ วันที่3ผมนั้นมีความคิดจะสร้างห้อง enchant แบบมินิมอลขึ้นมา ก็คือมินิมอลมากๆเลยอะหาวัสดุได้แบบหาง่ายๆอะ แต่เราจะตกแต่งด้วยหินจาก Nether แล้วกัน หินดำๆที่หาได้จากปราสาทนั่นแหละผมว่ามันสวยดีนะ แล้วเราก็ไม่รอช้าครับที่จะไปเก็บควอตซ์ใน Nether ก็ผมจะทำฟาร์มวัวก่อนอะค่อยไปทำแบบห้อง enchant พอเตรียมของเตรียมอะไรเสร็จผมก็กลับบ้านมานอน และในวันที่ 34 ผมได้ทำการทำฟาร์มวัวขึ้น โดยที่ผมนั้น copy มาจาก YouTube โดยยูทูบเบอร์ฝรั่งท่านหนึ่งนะเดี๋ยวผมสอนทำดีกว่า ถ้าอยากรู้ว่าทำไงก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะ โอเคทุกคนแล้วเมื่อสร้างเสร็จมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะใช้งานแบบง่ายดายมาก วิธีการใช้งานก็ให้อาหารวัวปุ๊บแล้วลูกวัวมันจะตกลงมาแล้วรอลูกวัวโตแล้วก็เผาลูกวัวเราก็จะได้เนื้อมา เป็นอะไรที่แบบ basic basic มาก very easy สุดๆไปเลย และวันที่ 35 ก่อนที่ผมจะไปขุดหินในนรกนั้นผมได้ให้อาหารวัวก่อนไปในนรกก่อน แล้วก็วางชั้นหนังสือเพิ่มอีกนิดหน่อยแล้วเราค่อยไปในนรกกันนะ โอเคนะทุกคนตอนนี้เราตัดภาพมาอยู่ที่นรก ตอนนี้ผมก็เพิ่งรู้ว่ามันมีหินแบบที่แตกๆมาด้วยเพราะว่ามันหินแตกๆเนี่ยมันเอามา craft พวกบันได slab อะไรอย่างงี้ไม่ได้ไง แต่เราก็เก็บมานะ เราจะได้เอาไปวางสลับสลับกันให้ดูแบบมีความสวยงามมากขึ้น ทุกคนหลังจากที่เรากลับมาจากนรกเราก็จะเริ่มบรรเลงเพลงรักกันเลยนะ โดยการเราจะทำห้องสมุดของเราต่อ พูดติดขัดนิดหน่อยโทษทีตัดมาในวันที่ 37 ผมนั้นได้เริ่มทำฟาร์ม EXP โดยผมจะใช้ spawner ซอมบี้นั้นมาทำฟาร์ม EXP ผมเจอ spawner ซอมบี้ตั้งแต่ขุดถ้ำช่วงแรกๆเลยอ่ะ ก่อนที่ผมจะสร้างฟาร์ม EXP นั้นผมได้วางบล็อกเพื่อสร้างเป็นกำแพงไม่ให้ม็อบตัวอื่นนั้น มากวนผมตอนผมสร้างฟาร์ม EXP อยู่ เดี๋ยวแบบซอมบี้มันหลุดมางี้ไง สวยเอา และในวันที่ 37-42 ผมได้เริ่มทำฟาร์ม EXP จาก spawner ซอมบี้ต่อ โดยที่ผมนั้นก๊อปมาจาก YouTube ช่องหนึ่ง ถ้าอยากรู้ว่าทำไงก็ลองไปหาคลิปของเขาใน YouTube เอานะ หาง่ายมากอันนี้ เอาจริงๆมันก็ไม่ได้สร้างยากนะ แต่มันจะยากตรงที่ผมนั้นต้องเอาน้ำไปเทเพื่อทำท่อลำเลียงซอมบี้ให้ขึ้นไปแล้วก็ตกลงมา อันนี้แบบผมไม่มีไอ้ต้นอะไรสักอย่าง ผมไม่รู้เรียกอะไรอะผมจำชื่อมันไม่ได้อะ เอาละทุกคนพอสร้างเสร็จหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะ ผมยังไม่ได้ตกแต่งหน้าตามันก็จะดูแบบทุเรศทุเรศอยู่ แต่สัญญาว่าในภายภาคหน้าจะตกแต่งให้แต่ยังไม่ใช่ 100 วันนี้แน่นอน วันที่ 13 ผมได้ทำการตัดไม้ทำลายป่าเพื่อเอาไม้นั้นมาทำชั้นหนังสือ และก็เอามาตุนสต็อกนิดหน่อยเพราะไม้บ้านของผมนั้นใกล้จะหมดแล้ว และในวันที่ 14 ก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมทำห้อง enchant ต่อให้เสร็จ แล้วผมก็ลงถ้ำยาวจนไปถึงวันที่ 48 กันเลยทีเดียว ในวันที่ 49 ผมได้ปรับปรุงทางเดินของฟาร์ม EXP นั้นให้เข้าได้สะดวกขึ้น แล้วผมก็แก้จุดลงดาบซอมบี้นิดหน่อยเพราะว่าลงดาบเดียวมันไม่ค่อยจะตายกัน เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ผมทำนะมันลงประมาณ 2-3 ดาบกว่าจะตาย ซึ่งฟาร์มปกติเนี่ยเขาลงดาบเดียวกันถึงตาย ก็มีอะไรไม่ถูกใจก็แก้ๆกันไป <laughs> ในวันที่ 50-51 เนี่ยหลังจากที่เราแก้ฟาร์มไปเราก็ต้องมีการ test ฟาร์มนิดหน่อยว่าใช้ได้หรือเปล่า ผลลัพธ์ที่ได้ก็เวลขึ้นทีละ3เวลก็ถือว่าใช้ได้อยู่แหละ น่าจะใช้ได้อยู่แหละเนาะและในวันที่ 52 ผมก็ได้กลับมาทำฟาร์มเพราะว่าฟาร์มที่ผมปลูกไว้นั้นมันโตไปหมดแล้ว เราก็ต้องเก็บกันสักหน่อยนะ และในวันที่ 53 ผมก็ทำในสิ่งที่คนขี้เกียจทุกคนทำนะนั่นก็คือการ AFK และในวันที่ 54 ผมได้เคลียร์พื้นที่เพื่อทำโปรเจกต์ใหญ่ในภายภาคหน้านั่นก็คือ ห้องเก็บของใต้ดินขนาดใหญ่ก็ต้องมีเว้นวรรคกันสักนิดนึงนะอย่าแบบไม่เข้าใจกัน และในวันที่ 55 ถึง 60 ผมก็ได้เริ่มทำโปรเจกต์ใหญ่อย่างห้องเก็บของใต้ดิน แต่จริงๆโปรเจกต์นี้มันก็ไม่ได้มีแค่แบบห้องเก็บของหรอก มันจะมีห้องหลายห้องแต่ผมยังไม่รู้ว่าจะทำห้องอะไรต่อไป เพราะฉะนั้น เอาไว้ 100 วันหน้าละกันถึงจะมาทำต่อ ทิ้งไว้แค่นี้ก่อนนะ ในวันที่ 61 ถึง 62 ผมก็จะทำตามกิจวัตรของคนขี้เกียจของผมต่อ นั่นคือการ AFK อีกเช่นเคย และในวันที่ 63 เนี่ยผมได้ลง mod ใหม่ ซึ่ง mod นี้เนี่ยไม่ได้มีผลต่อตัวเกมอะไรเลย ซึ่ง mod นี้นั้นจะมีผลต่อแฟชั่นในเกมเฉยๆว่ามันมีหมวกให้เราใส่เพิ่มขึ้นแค่นั้นเอง หลังจากที่เราแต่งตัวทำอะไรกันเสร็จผมก็ทำอะไรเรื่อยเปื่อยตามสไตล์ของผมนะ และในวันที่ 64ถึง66 ผมนั้นได้ลงถ้ำอีกแล้ว จุดประสงค์ของการลงถ้ำครั้งนี้ก็คือเพชรยังไงล่ะ ซึ่งมันหายากพอควรเลยแหละใน world ของผมอะ แต่เมื่อผมนั้นกำลังจะกลับบ้านผมได้เจอบางอย่างที่ผมก็ไม่คิดว่าจะได้เจอเหมือนกันนั่นก็คือ บ๊อบบี้ล้อเล่นล้อเล่น ผมได้เจอกับเจ้า Creeper Mutant ซึ่งที่ผมลงวันนี้เนี่ยเพื่อเพิ่มความท้าทายให้กับเกม Minecraft ของเรานั่นเอง ท้าทายไหมล่ะ ทีเดียวกลับบ้านเกิดกันเลย ในวันที่ 67ถึง72 นั้นผมได้ทำฟาร์มขยายพันธุ์พวกเด็กเวรซึ่งเนื่องจากที่ผมลงถ้ำมาหลายวันเนี่ยทำให้เด็กเวรของผมนั้นหายไปจากหมู่บ้านแบบผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันหายไปจากไหน น่าจะโดนซอมบี้ตีแหละ และจุดประสงค์อีกอย่างหนึ่งที่ผมต้องทำฟาร์มพวกเด็กเวรเนี่ยคือผมจะทำย่านการค้าไว้ซื้อของ ฟังดูดีใช่ไหม แต่การทำฟาร์มพวกเด็กเวรเนี่ยมันก็ไม่ได้ราบรื่นเสมอไปครับ ไอ้พวกเด็กเวรนี่มันดื้อมากทุกคน ลองมาทำเองแล้วคุณจะรู้ว่ามันดื้อขนาดไหน อันนี้ผมขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ทำให้เห็นฟาร์มแบบเต็มๆไม่ได้ ผมลืมอัดเอาไว้ ขอโทษจริงๆ ในวันที่ 72 75 นั้นผมเพิ่งเคยทำศูนย์การค้าเป็นครั้งแรกในชีวิตเลย คือตั้งแต่เล่น Minecraft มาเนี่ย อันนี้เพิ่งเคยทำเป็นครั้งแรก ผมก็ลองผิดลองถูกอยู่นานครับ จนผมคิดว่ามันพังผมก็เลยกะว่าจะย้ายไปสร้างที่ใหม่แล้วกัน และในวันถัดมาผมก็สงสัยว่าโรงงานปั๊มเด็กเวรของเราเนี่ยทำไมมันไม่ทำงานสักที ผมจึงมีข้อสรุปได้อย่างเดียวเลยครับ ว่ามันพัง เมื่อผมแก้ไปแก้มาเนี่ยผมก็รู้สาเหตุว่ามันพังเพราะอะไร นั่นคือไอ้เจ้าชาวนาของเรานั้น มันโยนแครอทแล้วมันเข้าตัวเอง ใช่ครับ มันเข้าตัวเอง ผมที่ยังไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหานี้ยังไง ผมก็เลยไปสร้างศูนย์การค้ารอก่อนละกัน แต่จริงๆผมก็ทำไม่เสร็จหรอก ผมขี้เกียจ ผมก็เลยปล่อยเรื่องนี้ให้ผมในอนาคตนั้นจัดการต่อเอาละกัน ในวันที่ 84 ถึงวันที่เท่าไหร่วะ 88 ผมจนปัญญาการแก้ไอ้ฟาร์มนี้เป็นที่สุด ผมเลยมีความคิดที่จะรื้อแล้วก็ทำใหม่แม่งเลย พอเราสร้างเสร็จมันก็จะหน้าตาประมาณนี้ ซึ่งระหว่างที่ผมสร้างฟาร์มอันนี้ไปด้วยเนี่ย ผมก็ทำรางรถไฟเพื่อเอาไอ้เจ้าเด็กเวรพวกนี้เนี่ยไปส่งที่ศูนย์การค้าด้วย และในวันที่ 89 ผมก็ปล่อย AFK ให้วันนี้มันล่วงเลยต่อไป โดยที่ตัวของผมนั้นไปไถโทรศัพท์เล่นอยู่ วันที่ 90ถึง93 ผมได้จุดประกายไฟในใจของผมในการทำงานขึ้นอีกครั้ง โดยการเก็บกวาดน้องๆที่กำลังเหลืองอร่ามอยู่ในทุ่งนาของผม และผมก็พร้อมแล้วครับในการพาเจ้าพวกเด็กเวรนั้นไปทำงาน ทุกคนมีเด็กคิดไม่ซื่อกำลังจะโดดงานครับผม กว่าผมจะพามันเข้าไปทำงานได้อีกทีหนึ่งเนี่ยก็โคตรนานเลยนะ แล้วผมก็ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆจนกว่าผมจะขี้เกียจ ในวันที่ 94ถึง97 ผมนั้นได้ลงเหมืองต่อ แต่มันไม่ใช่เหมืองที่แบบเราลงไปในรูนะ แต่ผมขุดเหมืองเอาไว้เอง ดังคำที่เขาว่ากันไว้ว่าเพชรนั้นมันจะหาได้ตั้งแต่ Y11 ถึง Y16 ผมไม่เชื่อครับ ผมต้องลองดูซะก่อน แล้วผมก็เชื่อครับว่าเขาไม่ได้หลอกผม ผมเจอเพชรเป็นตัวเป็นตนเลย แล้วพอขุดไปเรื่อยๆ ผมก็เจออีกเยอะเลย นี่สินะที่เขาว่าบึ้มเบิ่มคือหรือ แต่ผมว่าใช้คำว่าหน้าอกหน้าใจใหญ่น่าจะดีกว่านะ คือผมหมายถึงจิตใจดีอะนะ พอลงเหมืองเสร็จก็มาปรับปรุงพื้นที่หน้าบ้านสักนิดหน่อยนะ จะได้ไม่รก และในวันที่ 98 ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมก็ไม่ได้มาทำศูนย์การค้าต่อนะครับ เพราะว่าไอ้รอบก่อนของเราเนี่ย ผมขี้เกียจซะก่อนก็เลยหยุดพักไว้ก่อน แล้วมาทำใหม่วันที่ 98 นี้เลย แล้วก็เสริมฟีเจอร์แบบใหม่ที่ลงไว้ในศูนย์การค้าอันใหม่นั่นก็คือการลดราคาแบบย่อมเยา เดี๋ยวผมต้องล่อลวงบ๊อบบี้มาใส่ name tag อีกแล้วเนี่ย และในวันที่ 99 ผมก็เริ่มค้าขายกับพวกเด็กๆ เพื่อทำให้อาชีพการงานของเขานั้นดีขึ้น ดีขึ้นไปในทางที่ดีหรือในทางที่แย่ผมก็ไม่เข้าใจนะ แต่ส่วนใหญ่นั้นไอเด็กเวรพวกนี้มันไม่เคยให้ mending กับผมเลยอ่ะอยากได้ mending มากอ่ะ ผมไม่อยากเสียเวลาไปกับการซ่อมของอะนะ ในวันที่ 100 ผมก็ได้ทำอะไรเรื่อยเปื่อยตามภาษาของผมไปเรื่อยๆ จนผมนั้นได้เจอกับโคตรโคตระแฟนคลับของน้องเขียว นี่ทำตัวน่ารักยันวันสุดท้ายกันเลยทีเดียว ก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆกันด้วยนะ ถ้าใครยังไม่ได้กดกระดิ่งก็ได้โปรดกดให้ผมด้วยนะขอรับ และนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกนะทุกคน ผมทำ100 วันครบแล้ว นี่เป็นคลิปแรกที่ผมทำครบ 100 วันเลยนะ โอ้ ตบมือให้ผมด้วยสิสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเกมอะไรก็รอติดตามกันได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อน มาแต่เนี่ย